สวัสดีครับวันนี้จะมาร้องเพลงอีกรอบอีกเพลงหนึ่งนะฮะ เพลงพูดทำไม พูดทำไมล่ะนะโอเคเราเล่นมีคนเขา request มาสองสามคน สองสามคนเองเนาะ คลิปที่แล้วที่ทำให้ Happy Birthday นะครับ <laughs> ก็มาฟังดีกว่า one two three four อ่ะ จะวอนขอให้ตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนใจอยากไป ฉันคงต้องปล่อยเธอเก็บของเธอไปเลยไว้เพียงแค่ความคมคืนทำได้ไง Ooh baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็จะยังรักตลอดไป Ooh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าใครใครใครทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม เพื่ออะไร Why you say แค่นี้แหละครับพอจบเนี่ย